สวัสดีค่ะ เก็บวิวสวยๆมาฝากนะคะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า ป๊าด นี่ ดูค่ะ เขากำลังตัดต้นไม้กันค่ะพี่น้องจ๋า นี่ทำสวน <laughs> นี่ค่ะ กำลังตัดต้นไม้กัน ดูท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ที่ Danmark อากาศดีมากค่ะ แต่ลมแรงอยู่ค่ะ ตอนนี้ยายอิ้ดกำลังขับรถเข้าป่านะคะพี่น้องจ๋า จะไปสำรวจเห็ดว่ามีเห็ดหรือเปล่า เลยเก็บบรรยากาศกับวิวสวยๆมาฝากครับพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินในป่า ไปสำรวจเห็ดด้วยกันนะคะ พี่น้องจ๋า โอ้ ต้องขี่เบาๆหน่อย เขาขี่จักรยานมาค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย <laughs> เนี่ย เฮ้ย อากาศดีมากเลยจ้ะพี่น้อง ทะเลค่ะ เดี๋ยวยายอิ้ดพาไปขับรถเข้าไปดูตรงทะเลหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยเข้าป่าค่ะ ตรงนี้เข้าไปตรงซ้ายมือนี่เข้าป่าค่ะพี่น้อง ดูค่ะ บ้านติดกับทะเลสวยงามมากเลยค่ะนี่ ร่มเย็น ดูค่ะพี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยค่ะนี่ โอ้เขาปิดไว้ค่ะนี่ ห้ามเข้ารถห้ามเข้าค่ะ เขาปิดไว้ วิวสวยมากเลยค่ะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ ป๊าดนี่ โอ้ยสวยค่ะ เมื่อก่อนเป็นท่าเรือเล็กๆนะคะ ตรงนี้ค่ะพี่น้องจ๋าดูค่ะ พาชมวิวนะคะ นี่ ชมวิวค่ะพี่น้องจ๋าสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย สวยค่ะ นี่ สวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า ลมแรงค่ะ ข้างนอกลมแรง แต่ยายอิ้ดนั่งอยู่ในรถค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยว ยายอิ้ดนั่งอยู่ในรถค่ะ โอ้ยดูนกค่ะ ดูนกค่ะ ไม่รู้นกอะไรคะตัวใหญ่ โอ้ นี่ค่ะโอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษ นี่ค่ะนก ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นกนางนวลค่ะพี่น้อง นี่ขอโทษนะคะ มือสั่น ว่าหยิบกล้องด้วย หยิบกล้องออกมา โอ้ดูค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะนี่ นี่ โอ้ยนกนางนวล ตัวใหญ่มากเลย นี่ค่ะ ยายอิ้ดนั่งอยู่ในรถนะคะ ขอโทษค่ะ นี่ ดูวิวค่ะ สวยมากเลย ลมพัด ข้างนอกเย็นค่ะพี่น้องจ๋าข้างนอกเย็น เย็นมาก ดูวิวสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ดูค่ะ ดู มีเรือเล็กๆด้วยค่ะพี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะ ขอโทษนะคะเพราะนั่งอยู่ในรถค่ะ นี่ มีเรือเล็กๆด้วยค่ะ สวยมากค่ะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ เมฆ <laughs> เพราะว่าฝนตกมา2-3 วันแล้วค่ะพี่น้อง ฝนตก ดูลมพัดค่ะ <laughs> ลมแรงค่ะข้างนอกหนาว วันนี้ยายอิ้ดต้องใส่เสื้อหนาหน่อย เพราะลมแรง ดูวิวนะ เดี๋ยวยายอิ้ดจะซูมมาให้ดูนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าเนอะ สวยมากค่ะนี่ เห็นไหมคะ ลมแรงค่ะ เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋านี่ ดูค่ะ โอ้ยสดชื่นนะ มันนั่งอยู่ชายทะเลเงียบสงัด ดูค่ะ แต่ออกไปข้างนอกลมแรง <laughs> ลมแรงมาก ดูค่ะเมฆ ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่านะคะ พี่น้องจ๋าดูค่ะนี่ คลึ้มมาเลยค่ะ นี่ กังหันค่ะพี่น้องจ๋ากังหัน นี่ค่ะ นกนางนวลตัวใหญ่มาก เนี่ย ดูน้ำทะเลค่ะ โอ้ยสวย เก็บธรรมชาติสวยๆมาให้ชมค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นี่เรือ เข้ามาจอดทิ้งไว้ ดูคลึ้มเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มืดคลึ้มเลย เมฆ <laughs> สงสัยฝนจะตกอีกค่ะพี่น้องจ๋า สงสัยฝนจะตกอีก นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ยายก็ขอจบไปก่อนแค่นี้นะคะ พี่น้องจ๋า เอาธรรมชาติกับวิวสวยๆมาให้ชมกันค่ะ นี่ค่ะ จาก Danmark นะคะ